นายน่ะช่างกล้าเหลือเกินนะลาก่อนเลยแล้วกันนะเพื่อน พลังขึ้นเตา โอเคทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมจะการนำกาโร่ Ssr+ เนี่ยไปท้าสู้ที่มีซุยริว UR ทุกคนมาได้เวลาคอมเมนต์โหวตแล้วไงผมก็โหวตไปแล้วเนาะว่าให้ผมเอาตัวอะไรไปท้าสู้ซุยริวมันแบบ the series แล้วกันนะมาซุยริว the series เริ่มต้นแล้วฮะทุกคนรายการนี้เนี่ยเราจะทำการนำตัวละครที่มีศิลปะการต่อสู้เนี่ยไปท้าสู้คนที่มีซุยริวทุกตัวเลยนะมาเอานะใครมีซุยริวบ้างเอ่ยเนี่ยไอรักซุยริวชัวร์นี่ไงซุยริวลูกรัก UR ขอเจอกับกาโร่ลูกรักของไอดีนี้หน่อยละกันนะมาลุยเลยฮะดูท่าแล้วเขาน่าจะพาสองด้วยนะทุกคนแต่ว่าเราอย่าไปหยองง่ายมาฮะหาผลสังหารไปก่อนนะหนึ่งทีห้าสิบสี่ล้าน damage นะทุกคนแล้วก็กาโร่จู่โจมใส่หมาฟ้าบ้าแมนเรียบร้อยตาหนึ่งตัวนะทุกคนแล้วก็อีซากาซ้ำต่อใส่อะตอมิเมื่อหนึ่งทีห้าห้าล้าน damage นะทุกคน แล้วก็ซุยริวขอต่อยมานะลาก่อนนะซุยริวกาโร่จู่โจม อากันนะนี่นายยังอยู่ได้อยู่แล้วนี่ยังไล่โจมตีใส่โซนิกแทนแล้วกัน <laughs> แล้วก็เอียซาก้าซ้ำต่อ ปังปังปังหนึ่งทีฮะยังไม่ตายนะก็ตีธรรมดาไป อย่าตายล่ะโอเคมา โอ้ยเกือบได้โจมตีอยู่แล้วซุยริวมาฮะคนที่สองเลยนะทุกคนมาไหนซิคนไหนมีซุยริวอีกบ้างก็มาดิชื่อเขาเลยทุกคนก็มาดินะทุกคนมาลุยมาของเปิดก่อนให้ทุกคนมาหาฝนสังหารเหมือนเดิมเลยด้วยกัน เส้นนี่ไงล่ะสิบห้าล้าน damage ทุกคนยังไม่มีใครตายนะก็การโลจะจะตีใส่การโลล่าธรรมดาฮะทุกคนแล้วก็ โจโจ้มีต่อเนื่องเรียบร้อยแล้วก็เอียซาก้าทำต่อใส่ด้วงบ้างหนึ่งทีแล้วก็สะท้อนมา โอเคฮะติดโล่นะแล้วก็ซูริวต่อยมาฮะเอานะซูริวรับไปซะ กาโลจูโจม นี่ไง ปิวไปดิ <laughs> ปิวเลยฮะแล้วก็ไล่โจมตีต่อเนื่องฮะ แล้วก็เอียซาก้าทำต่อ บ้างหนึ่งทีเรียบร้อยฮะตายแล้วหมดทีมเลยนะคนสุดท้ายก็น่าจะเป็นไอราสมากินะทุกคนแม่คนนี้เจอสุดในกิวแล้วมั้งเฮ้ยผมได้ทำการจัดเซตทีมในดีหลักเรียบร้อยนะก็ทีมวันนี้เลยแล้วกันฮะศิลปะการต่อสู้สองตัวนะมาลุยเอาหน้าชนะเปิดก่อนนะรับไปซะหาฝนสังหาร นี่ไงล่ะเจ็ดล้าน damage ทุกคนแล้วก็ โอ้ยด่าใส่โซนิกเอียซาก้าทำต่อใส่ซิลริวบ้านหนึ่งทีฮะทุกคน เฮ้ยหมาฟ้าบ้าแมวมาฮะเอ้ยซูริวนายมายืนทำไมตรงนั้นน่ะ นี่นายน่ะคิดดีเหรอมายืนยันหน้ากาโร่อย่างนั้นน่ะนายน่ะช่างกล้าเหลือเกินนะลาก่อนเลยแล้วกันนะเพื่อน พลังขึ้นเตา นี่ล่ะไม่ตายไม่เข้าด้วยแล้วก็เราจะตีใส่โซนิกฮะเหมือนเดิมนะเอียซาก้าทำต่อใส่ซูริวบ้งหนึ่งทีฮะทุกคนแล้วคนนี้มันตึงไงเลยต้องบัฟกันหนำมาทุกคนให้กาโร่นะผมเหมาะตรง นายนะไม่มีลูกไฟสินะ ลูกไฟนายได้หายไปแล้วซูริวนายอัปเปอร์คัตใส่กาโร่เราสินะ นี่เอานะแล้วก็โจมตีไปหนึ่งที่โอเคสี่แสน damage แล้วก็เอสกาซัมตัดสปูเฟสโแฟง นี่เขาต่อยมาแล้วครับทุกคนเฮ้ยสี่แสน damage แล้วเดี๋ยวเจอของจริงหรือเปล่านะใส่ปลูกแฟงก่อนเลยแล้วกัน โอ้ส่วนฟูลงไม่น้อยเองยังเหรอ น่าโจมตีหนึ่งทีฮะหลบหลีกหมดเลยนะ ซ้ำต่อใส่ซูริวห้าเม็ดเจมโคตรเยอะเลยนะทุกคนแล้วตีธรรมดาไปโอเค โอ้โห ตายหนึ่งตัวแล้วยังตีมาอีห้าล้านโอ้ ถ้าไม่มีโล่นี่น่าจะตุยไปนานแล้วฮะทุกคนผมว่านะ เรียบร้อยฮะตุยจริงด้วย นี่ครับ โอ้ยี่สิบสามล้าน damage เลยเหรอโอ้โหกาโร่ตายเรียบร้อย กาโร่นายอะทิ้งโซนิกอยู่คนเดียวไม่ได้นะ เออเรียบร้อยทุกคนรู้ผลเรียบร้อยนะ โอเคทุกคนงั้นนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอบคุณรับชมครับผมใครอยากให้ผมเอาตัวละครอะไรไปท้าสู้ซุยริวยุงอาอีกก็บอกได้ฮะทุกคนแต่ต้องเป็นตัวละครที่ใช้ศิลปะการต่อสู้นะทุกคนโอเคฮะขอลาไปก่อนแล้วกันฮะตอนนี้ก็ ปู่แฟงกับกาโร่ไปละตัวต่อไปเป็นอะไรก็พิมพ์มาได้เลยฮะ